ค่ะ วันนี้มาที่บ้าน
อืม
พี่บุญนะคะ
อืมก็
เขามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพืช แล้วก็มีแมลงมารบกวน แล้วก็จะเริ่มใช้
อืม
เอส Matrix ของเรานะคะ
เออเดี๋ยว ไปขายเออดูนี่มันจะไก่นี่เอาเอา
ค่ะ
ได้เจ้าอันนี้อุป
เอา ตีแต่งนี่นะ
ทีนี้คือแตงกวานะคะ ตอนนี้
อ่ามีปัญหา
เป็นยังไงบ้างคะที่มีปัญหา
ครับจะมีแมงเนี้ยเจาะ ตัว
แมลงเจาะนะคะ
อืม
อันนี้ขนาดผลของแตงก็ใช้ได้เลยนะคะ
เจาะตั้งแต่เป็นลูกเล็กๆเลยหรือว่ายังไงคะ
อ่าจะก่อนนั้นอันนี้มันได้ฉีดยาอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
อืม
มันจะเริ่มละกำลังเป็นลูกน้อยๆไปดูเนี่ยเขาน้ำใส่กี่โอ้โห
อืม
ก็เลยดูหอ ที่น้อยๆลูกกำลังนี้มัน
อ่า
หอย
จะเริ่มใช้ เอส Matrix สูตรหนึ่งกับสูตรสี่นะคะ
สุดสี่
เออนี่
ใช้ร่วมกัน
นี่กำลังเริ่มยังไม่ได้เก็บแต่กำลังออก
ค่ะ
เจ้า
กำลัง
นี่กำลัง ผลิตกำลังจะออกดอกออกเนี่ยเนี่ย
อืม
อืม
เริ่มไอ้ตัวนี้มาเจาะเนี่ยเนี่ย
ค่ะ
ก็เดียวอีก มันเจ็ดวันเจ็ดวันแล้วก็สิบห้าวันเจ็ดสิบสี่อีกประมาณ
โอ้
สิบห้า
มันไปตรงนี้เลยปิดเสียงห่างห้างเนี่ยเนี่ยสูง
ยี่สิบเอ็ดวันเนาะอีกยี่สิบเอ็ดวันหลังจากที่ใช้ไปแล้ว สองครั้งนะคะแล้วครั้งที่สามเดี๋ยวจะมาอีกยังไงนะบุญช่วยดูรายละเอียดนะคะเนาะดูรายละเอียดว่าเอ้ยมันดีขึ้นก่อแมลงมัน
อ่า
หายไปจากสวนเฮาก่อเพราะของเฮาบ่ได้ฆ่าแมลงนะเจ้ามันจะเป็นการตีว่าไล่แมลง
เพราะตัวนี้จะยังไปซิดมันจะหู้หมดเลย
ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นะ
เจ้าถ้าใจดีจะได้บอกต่อไล่ข้างๆนะเจ้าเดี๋ยวรอบหน้ามาเดี๋ยวมดจะมาบันทึกไว้นะเจ้าแล้วก็มีปัญหาแล้วมันดีขึ้นจะได้ก็ช่วยกันบอกต่อนะเจ้า
บุตัวเองก็เขียงไปก็บอก ฮะเดี๋ยวมันจะอยู่นี่หรอ
อืม
โอเคเจ้า
เขียงมาหามันก็เรียกบอกเดี๋ยวมันจะอยู่นี่กัน เดี๋ยวสิจะไปก็กลัวรถสวนทางมันกันกลัวมันขึ้นมาไปว่าตัวเองไปข้าม
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
ค่ะแล้วเราจะเจอกันอีกเจ็ดวันข้างหน้านะคะ
สะพานใหม่เนี่ย
ยี่สิบเอ็ด โอเคสวัสดีค่ะ
ก็คือ